เราก็วางแผนมาตั้งแต่สมัยที่เราทำงานละซื้อที่ซื้อทางปลูกบ้านอะเนาะลูกก็เรียนเออ เราได้ตรงนั้นมาเราก็ภูมิใจแค่นั้นเอง ตอนนี้เราอยู่แบบสบายสบายแบบ ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าไอ้มันก็มีนะวัยทำงานมันก็มีนะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนู่นนี่นั่นเออไม่พอใจพอเรา เกษียณมาแล้วใกล้เกษียณเราก็คิดตั้งหลักตั้งสติอันไหนนั่นอันไหนนี่เออมันก็อยู่ได้นะไม่ใช่ว่าอยู่ไม่เป็นนะ เราต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้พอต้องอยู่กับตัวเองให้ได้เพราะว่าพี่พวงเป็นคนเลี้ยงเดี่ยวไงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไง ไม่ได้มีหัวหน้าครอบครัวลูก พ่อลูกพ่อของลูกเสียตั้งแต่อายุหกเดือนอ่ะพี่พวงก็เลี้ยงประคบประหงมลูกมาน่ะเงินเดือนราชการน่ะ เริ่มต้นเท่าไหร่สี่พันหนึ่งหนึ่งร้อยอ่ะดูเลย ก็ยังยังได้ส่งเสียหลานหลานตัวน้อยๆอนุบาลอ่ะอยู่เอกชนอ่ะยังได้เนี่ย คือสมัยก่อนอ่ะเรา เขาซื้อแต่ข้าวเนาะ ซื้อแต่ข้าวบ้านไม่ได้เช่าอะไรอยู่อยู่ใกล้บ้านไงเทศบาลอยู่ใกล้บ้านอ่ะ ถ้าอยู่ในบ้านก็แค่ห้าร้อยเมตรอ่ะอืมห้าร้อยเมตรแค่นั้นเอง เราไม่ได้ซื้ออะไรเราก็เก็บเงินเดือนน้อยๆเก็บไว้ อ้า เบาน้อยข้ามม้วนไปไปดูอยู่เด้อ ปลูกยางบ่ ไปปลูกต้นยางบ่ ไปถามนะถ้าจะถามไปถาม ถามแอดเสมอเด้อเขาปลูกต้นยางอยู่นะ แอดเสมอกับพี่พี่บีสวนอิ่มสุขเด้อบีสวนอิ่มสุขกับพิมพ์ไปเด้อเขาจะบอกสูตรทุกอย่าง เอ้ยไปฟังอยู่ <laughs> เห็ดหยังเห็ดละโงกเห็ดละโงกเหลือง ปลูกยางใช่เห็นอยู่ เห็นอยู่ ดูจนจบแหละ ดูจนจบเลยเด้อเห็ดละโงกเห็ดละโงก เห็ดละโงกเหลือง บัดดีจ้าบอกคำม้วน เนี่ยเขาเคยมาจีบสาวเชียงใหม่นะเนี่ยเห็นไหมต้นยางอ่ะ ต้นยางอยู่ตรงหน้าเต็มเลยอะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ยกไปก็โยกมาโยกมาก็โยกไปพี่พงจะลงแล้วนะขอบคุณก็อีกสองนาทีเนอะ อีกสองนาทีจะลงแล้วมันนี่อยู่ไม่ยาวเดี๋ยวจะเคลียร์หลังบ้าน ออกครับขอบคุณครับ แอสเสมอเขาปลูกอยู่นะเสมอชาแนลอ่ะอืมแล้วก็ไปหาพี่พีเอไปหาพี่บีพี่บีที่บอกสูตรหมดเลยบอกสูตรที่ว่าดูแลต้นหมงต้นไม้อ่ะนะ อ่าสูตรนั้นสูตรเนี้ยไปฟังไปไปฟังแล้วก็เออเนาะ ถ้าเราไม่รู้เราไม่รู้มันก็น่าช้าประมาณนั้นนะเราทำอะไรมันต้อง มีครูมีอะไรนะอืม เนาะ บ๊ายบายจ้าพี่พวงโอเคค่ะ take care ค่ะโอเคบ๊ายบาย ขอตัวจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวพี่พวงลงนะเด้อทุกท่านทุกคน ไปละเดี๋ยวพี่พวงขอตัวลงงั้นก็ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อเด้อทุกท่านทุกคนตั้งแต่เบมแรกจนถึงเบมสุดท้ายนะ น้องมาดามบัวพี่พวงขอบใจเด้อบ่าวคำม้วนขอบใจพี่จงขอบใจมากไปบ้านพี่จงพ่อสมชายขอบคุณค่ะ พี่วันเพ็ญบ่าวแอนวันเพ็ญขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายเลยแอดสีกรุงไปขึ้นไลฟ์ได้แล้วไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ ไปเก็บชั่วโมงได้แล้วขอบคุณค่ะที่มาเยือนขอบคุณทุก อี พี ขอบคุณทุกเอเซนต์นะคะขอบพระคุณค่ะน้องกิมจอมมืนนะโอป้าป้าขอบใจหลายเนอน้องมันนี่ขอบใจหลายเนอแม่พวงขอบใจหลายเนอน้องวานตัวเนอ น้องไหมตัวเนอแล้วใครอีกอ่ะ น้องรัดอีกน้องรัดมาอีกขอบใจมากน้องลิงอีกเด้อแม่เห็นแล้วนะเบาเกียร์ด้วยเด้อ พี่จงน้องลิงอู้อู้อุ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เลื่อนก็ไม่ไปละขอบคุณค่ะบ๊ายบายเราเจอกันใหม่เด้อ เดี๋ยวก่อนขอบคุณก่อนไปเลยไปเลยไม่ต้องอยู่ไปเลยจะลงแล้วขอบคุณครับขอบคุณค่ะ บ๊ายบายรักทุกคนจุ๊บจุ๊บแอดโจโจ้นั่นเห็นไหมถ้าไม่เห็นนะมันคาใจนะเหลืออีกคนเดียวเราไม่ได้ทักเขาอ่ะมัน เนาะความรู้สึกอะเนาะ น้องกิมเด้อโอบามาพี่วงจะลงแล้วเด้อลูกลาดลงแล้วเด้อ ขอบใจมากแล้วใครเอีกมานี่มานี่แม่พวงจะลงแล้วนะเจ้าสาววีโอแม่ลงแล้วเด้อ ขอบใจทุก user ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love เบาเกียแม่ลงแล้วเด้อ เดี๋ยวจะมุดไปหลังบ้านสู่เจ้าเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะไปป่วนหลังบ้านสู่เจ้ากันเด้อสุขสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่เขาอยู่ของน้องบดามบัวอยู่บายบายราตรีสวัสดิ์จ้าทุกคน เอาตายแล้ว โอ้ยเนาะ โอเคจ้าทุกคนขอบใจเด้อ ขอบคุณขอบคุณ